ครับอาจารย์
เป็นลูกอมสะกดรัก ซึ่งก็เป็นการนำวิชาทางด้านของคาถามหาเสน่ห์ วิชาคาถามหานิยมต่างๆมาประจุ ผูกจิตมัดใจ
อืม ครับ
มีมนต์เทพลำพึงเทพลำเพยเทพลำลึก
อืม
สายที่เรียกว่าทางเสน่ห์ดึงจิตมัดใจ
ครับ ครับ
ขามสามสิบทงให้ก็ให้แล่นมาหาขามสามสิบทงหน้าก็ให้แล่นมาสู้
ครับ
บ่เห็นหน้ากูทนอยู่บ่ได้ห้องให้มาหากู
อืม ครับ
หลายๆบท
ครับอาจารย์
อันนี้คือยกตัวอย่างคาถา
อันนี้คือมวลสารนี่ทำเยอะไหมอาจารย์ทำจากอะไรบ้างครับ
มวลมวลสารนี่ก็ ว่านดอกทองว่านขุนแผน
อืม
ว่านที่มันเกี่ยวข้องกับรักโดยเฉพาะเลยนะมวลสารอาถรรพ์ ผงมหาพูด
อืม
ผงมหาพูดผงอาถรรพ์ที่รวบรวมจาก ที่ต่างๆ
ผมหา
หลายปี
ผมหาพูดนี่เป็นผงที่ให้คุณด้านไหนครับอาจารย์
เป็นผงด้านความรักโดยเฉพาะเลย
อืม
เป็นเป็นการดึงจิตมัดใจ
ครับ ครับ
ดึงจิตมัดใจลบผงด้วยทำการลบผงณที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ครับ คือชื่อก็
ผูกจิตมัดใจนะ
ชื่อก็บ่งบอกนะครับว่าลูกอมสะกดรักใช่ไหมอาจารย์
อ่าเป็น
เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามโดยตรงเลย
อ่า
รักรักใคร่ๆใช่ไหมครับ
ตามนี้เลยสะกดให้รักให้หลง
อันนี้ ครับ
ให้มัวเมา
อืม
อ่าสร้างไม่เยอะ เอาไว้เพื่อให้ลูกหลานที่มีบุญสัมพันธ์กันจริงๆ
ครับ
ก็อนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ เป็นในเชิงเสน่ห์
อืมครับอาจารย์อันนี้พกแบบไหนครับอาจารย์สามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้ไหม
พกพกง่ายๆใช้ได้ใส่กระเป๋ากางเกงใส่
อืม
กระเป๋าต่างๆที่ต่ำที่สูงไม่ว่ากัน
คือขอให้ติดตัวเราใช่ไหมครับ
ขอให้ติดตัว
อืมครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่จำกัดกัน
ตอนนี้อยู่ที่อาจารย์เหลืออยู่เยอะไหมครับ
ไม่เยอะนะมีตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ถึงสามสิบนะ
อืมอืม
เหมาะมาก ทุกเพศนะ
ครับ
พวกที่รักเพศเดียวกันก็ได้
อืมครับ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเพศตรงข้ามอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ใช้ได้หมด ทุกเพศนะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับความรักผูกจิตมัดใจ
อืม
ให้ลุ่มหลงให้เชื่อฟัง
อืมครับ